อันนี้ประการแรกก็คือเรื่องการเรียนการสอนในถิ่นห่างไกล ก็เป็นเรื่องที่ทำงานอยู่ จะว่า ยาวนานก็ตั้งแต่ตามเสด็จ เมื่ออายุ 16 เวลานี้ 66 ก็ทำเรื่องนี้มา 50 ปี ระหว่างที่มีโควิด -19 ตั้งแต่ระลอกแรก ค่อนข้างลำบากใจ เพราะว่า อายุมากและมีโรคประจำตัว ซึ่งหมอเขาสั่งว่าคนแบบนี้ให้ระวัง จะออกไปที่ไหนเพื่อไปช่วยเหลือด้วยตนเองก็ไม่ง่ายนัก หลังจากช่วงที่ควรจะเปิดเทอมแล้วกระทรวงศึกษาก็ให้หยุดต่อ โดยให้เรียนด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรทัศน์ พวกที่อยู่บนภูเขาหรือเป็นชนเผ่าที่ ไม่ได้พูดภาษาไทยเป็นภาษาแม่ ไม่ได้เรียนนานอาจจะลืมได้ แถมในถิ่นทุรกันดารไม่มีสัญญาณโทรทัศน์ หรือ Wi-Fi เราอาสาสมัครก็ช่วยกันบริจาคอุปกรณ์การสอน หรือช่วยสอนเท่าที่จะทำได้ อย่างเช่น ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม ยังพอเรียนได้ก็คือถูกปิดเหมือนกัน แต่ว่า นักเรียน ซึ่งเป็นเณร ก็ออกจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมไปอยู่ที่วัดของตัว ก็ยังไม่ได้ลาสิกขา ก็อยู่ที่นั่นก็ มีเด็กมากๆ เราก็มาสอนได้ ขนาดศูนย์กศน.ก็ยังถูกปิด สื่อการสอนอะไรก็ไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้รับแจกเลย คนเราคนทั่วๆไปเลยก็ต้องถามหาพยายามหาอุปกรณ์การสอน มีกระดาษเครื่องเขียน เมล็ดพันธุ์พืช หนังสือเอกสารให้ความรู้ที่ทำเอาไว้ได้แก่ สื่อการสอน 60 พรรษาสำหรับเด็กระดับมัธยม ช่วงนี้จึงทำต่ออีกชุดหนึ่งคือสื่อการสอน 65 พรรษาสำหรับเด็กโตระดับมัธยม ขอมี 60 พรรษานี้สำหรับประถม แล้วก็ 65 พรรษา สำหรับเด็กโตระดับมัธยมก็เพิ่ง นำออกมาทดลอง ใช้ร่วมกับหนังสือเรียน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และเอกสารที่หน่วยงานต่างๆทำเพื่อแนะนำประชา